มีชื่อเดี๋ยวค่าสาย
ถอยนะจะถอยนะ ถอยนะ
นี่ถ้วยเรามีแข่งแข่งสองปีถ้วยเกือบสิบกว่าใบอะครับ
เยอะมาก เยอะมากครับเพราะว่าปวดมัน
จากใจออกทุนเองมันแพงนะมันแบบแพงจนเรือเรือแตกแบบเนี้ย
ใช่ครับก็เอามา
โอ๊ะ
ช่วยครับก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านผู้ใหญ่ท่านทางทางทางคุ้มพลอของผมอย่างเงี้ยครับป๋า
อืมคุ้มพลอคืออะไร
ก็คือป๋ารอฉลองเจอเทศนะครับ
อ๋อ
ต้นต้นใหญ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็พี่โกแล้วก็ทางทีมงานหลายๆคนนะครับ
แชมป์สนามประเทศไทยกระจิ๋วไปเลย
ค่ะค่ะ อ๋อ
วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าห้าวันครับ
ค่ะคนไหนส่งข้อมูลส่งให้พี่ด้วยนะเออไม่ไม่มี
ติดติดรอ โอเค พี่นนท์ เราปีกว่าไม่ใช่เหรอสองปีดิ ไปแข่งขันที่ พัทยามาครับก็ได้แชมป์โลกมาเป็นการแข่งขัน ไปกับทีมงานทั้งหมด
ก็จริงๆเราได้แชมป์ประเทศไทยก็อยากจะมาพบท่านแหละครับก็เลยพอดีมันแข่งชิงแชมป์โลกต่อเลย
ตอนตอนนั้นที่ขึ้นมาพบพบท่าน
ครับถึงจะมีการแข่งขันได้ครับชิงแชมป์โลก
แล้วแล้วชิงแชมป์โลกที่กี่ประเทศไทยอังกฤษ ออสเตรเลีย แล้วในการครั้งนี้ที่ผม แข่งขันมาก็คือตั้งใจไว้ก่อนเงินรางวัลทั้งหมดนะครับ ท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่า
เราก็
ซึ่งซึ่งขอเงินจากจากผู้ให้ไปห้าสิบล้าน แจกให้โรงพยาบาลหกโรง จะเห็นว่ามีคนป่วยขึ้นแต่ว่าเราเราไม่ การรักษาพยาบาลเราไม่แกว่งนะ นะ แต่ว่าถ้าเกิดจากการระบาดเนี่ยตอนนี้สามร้อยแล้ว ไม่ค่อยมีมันต้องแยกสองตัว
ค่ะ ค้างไว้ก่อนนะคะ
น้องน้องน้องเอออ้นอ้นอ้นเดี๋ยวใส่แมสหน่อยหน่อยด้วยดีกว่าใช่ไหม
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะครับพร้อมครับหนึ่งสอง นะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง นะครับหนึ่งสอง
อันนี้เสียดายทีมช่างผู้ว่าว่าจะจัดทำอะครับ รอ
ทั้งหมดเอ่อสี่แสนกว่าบาท สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ก็เป็นให้กับโรงพยาบาลสี่แห่งนะครับ ตั้งแต่โรงพยาบาลพระนางเกล้า โรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลบำราศ นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลทรวงอก นะครับ สี่โรงก็ก็ต้องขอบคุณนะฮะ เป็นจริงๆนี้เป็น เงินรางวัลที่ทีมเจ็ตสกีทั้งหมดฮะได้นะครับ ก็ชื่นชมอันแรกก็คือว่า สร้างผลงานให้กับประเทศนะครับ ทั้งแชมป์ประเทศไทยแล้วก็แชมป์โลกนะครับ ที่ได้มาก็มีมีประเภทรางวัลนะครับ เอ่อแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ย เป็นความตั้งใจของทีมงานและน้องๆเลยก็คือนำเงินทั้งหมดที่ได้จากรางวัล สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ยมามอบให้กับโรงพยาบาล ซึ่งซึ่งวันนี้เราอยู่กับสถานการณ์โควิดนะครับ ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นบุญกุศล ที่ทำให้ประโยชน์ให้กับ บ้านเมือง แล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับในการทำงาน เพราะทุกคนก็จริงๆแล้วทุกคนทำงานเต็มที่นะครับเพื่อเพื่อให้กับ คนไทยชาวนนทบุรีนะครับได้ได้สู้กับปัญหานี้นะครับ เราก็จะผ่านไปด้วยกันครับ
ได้เดินทางเข้าพบผู้ว่าอ่ามอบเงินช่วยเหลือโควิด
ครับ
อันนี้น้องไปทำอะไรมาคะ
เอ่อไปแข่งขันเจ็ตสกีครับชิงแชมป์โลกที่เมืองพัทยาวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมษายนครับ
ค่ะ อันนี้เป็นความตั้งใจไหมคะที่จะนำเงินมาช่วยเหลือทางด้าน
อ่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่ก่อนแข่งขันแล้วครับว่าถ้าเกิดได้เงินรางวัลมาจะมอบให้กับเอ่อสถาบันโรงพยาบาลเพื่อจังหวัดนนทบุรีช่วยเหลือ เอ่อโรงพยาบาลเพื่อโควิดนะครับตอนนี้ซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันดอลลาร์ก็คือเอ่อรวมเป็นเงินไทยสี่แสนห้าหมื่นบาทครับ
ช่วยเหลือทั้งหมดกี่โรงพยาบาลคะ
สี่ครับสี่โรงพยาบาล
เอ่อตอนตอนที่ได้ได้แชมป์โลกเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงครับมันยากขนาดไหน
รู้สึก ก็ภาคภูมิใจกับตัวเองแล้วก็ <laughs> วงตระกูลแล้วก็ จังหวัดนนทบุรีแล้วก็เราทำเป็นตัวแทนให้กับประเทศไทยด้วยอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะอัน อันนี้แข่งขันทั้งหมดกี่มีกี่ประเทศเข้ามาแข่งขันระยะมากยากง่ายขนาดไหนคะ
มี มี หลายประเทศอยู่ครับอย่างเงี้ยครับ
ความยากง่ายเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นเรา
ความ ความยากง่ายสำหรับเราก็คือแข่งขัน สามสิบห้านาที โดยที่ไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยครับเราก็ แข่งขันกับโต้กับคลื่นกับแรงเรากับ กับเรือกับ คำนวณหลายๆอย่างอะครับพี่ก็คือ มันก็เลยดู ดูยากดูทรหด กับการแข่งขันในครั้งนี้ แต่พอได้มาก็ รู้สึกภาคภูมิใจที่ที่ได้ที่ได้มา
ดีใจไหมคะที่ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดแล้วก็แพทย์และพยาบาลที
ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นความตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก่อนก่อนจะแข่งขันว่า ถ้าเกิดสมมติว่าผมได้แชมป์โลกผมก็จะนำเงินตัวนี้มาช่วยเหลือ ให้ทางโรงพยาบาลทั้งสี่สี่แห่งที่ได้ได้แจ้งไปครับ ครับ